รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สาวิดักสวัสดีท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่คนขุดมาคุยเทปสุดท้ายแล้วครับพี่
อ่า โอ้เทปสุดท้ายแล้วเออ
เทปสุดท้ายที่ยังไม่ได้เทปสุดท้าย เพราะว่าสัปดาห์หน้าจะต้องรวบรวมเทปที่ผ่านมา
เดี๋ยว เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมบอกเองอันนี้เดี๋ยวผมบอกเองเลยเดี๋ยวจะบอกในช่วงท้ายรายการนะครับถามว่าเทปสุดท้ายมันเป็นยังไง แบบผมจะบอกให้ในเทปท้ายในในในเทปเบรกสุดท้ายวันนี้เลยแต่นะครับสำหรับรายการของเราไม่ได้หายไปไหนรายการเราปิดซีซั่นแต่วันนี้ครับแขกรับเชิญของเราเป็นบุคคลใกล้ตัวผมมาก พบกับคุณเคเบครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแบแบบครับเดี๋ยวผมขอถามหน่อยได้ไหมครับ
เคเบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณมินิคุณไม่คุณไม่ได้เป็นพิธีกรนะ
เอา
เอาคุณเป็นหน่อยก็ได้คุณเป็นหน่อยก็ได้เออ
อ่าครับ
เอาขอเสียงบอกอ่ะขอเสียงมือหน่อยคุณมินิครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณแคร์แบทครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับอ้าวคุณมินิ คุณมินิผมขอถามก่อนนะครับว่าวัยเด็กคุณ คุณทำอะไรคุณเคยทำอะไรไหม เอ้ยครับซนมากดื้อมากผมจำได้ครับอยู่กับแม่ผมก็ชอบ ตอนนี้ก็ไม่สนแล้วครับก็เป็นดีบางทีก็ดื้อบ้างเหมือนคุณนะครับโอ้โหคุณเคเบคุณทำอย่างนี้นะฮะทำอย่างนี้ไม่ได้นะครับ อ้าวต่อเลยคุณมินิ
อ่ะคำถามที่สองแค่แม่คือน้องคนจริงหรือไม่
ไม่ใช่แน่แน่ แต่ที่จะบอกแต่ที่คุณบอกว่าใช่เพราะอะไรรู้ไหมเสียงคล้ายๆไงเออเสียงคล้ายๆกัน
อ๋อ
แค่ทำเสียงมัน
ดูสิ
คล้ายๆกันแล้ว
เออ
<laughs> มาเป็นญาติเดียวกับผมนะญาติเดียวกับผมนะฮะ ญาติเดียวกับผม
อ่าครับ
ต่อไปครับคุณแคเบครับผมขอถามว่าคุณเป็นญาติของผมจริงไหม อืม เห็นอย่างนี้ขอตอบว่ามีจริงครับเพราะว่า ผมมาทำงานที่บริษัทนี้แล้วให้ทุกคนทำเสียงคล้ายๆผมหมดเลย ขนาดนั้นเลยใช่ มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วคุณผู้ชมนะ ต่อไปครับคุณเคเบครับขอถามว่าวัยวัยเรียนคุณทำอะไร มีพฤติมีพฤติกรรมอะไรบ้าง อันนี้เล่ายาวยาว เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลย เริ่มตั้งแต่ตอนปหนึ่งตอนนั้นผมเนี่ยกำลังจะ ไป นะครับห้องน้ำแต่อยู่ดีๆก็มีเพื่อนรุ่นพี่มาแกล้งผม แกล้งอะไรครับ แกล้งแบบโอ้โหทรมานแบบเจ็บสาหัสสาหัสเลยผมก็ต้องผมก็ร้องไห้แล้วก็ไปฟ้องครูแล้วก็ครูก็จัดการในที่สุด ผมก็ทำหน้าโอ้โหสมน้ำหน้านั่นแบบสมน้ำหน้าประมาณเนี่ยส่วนเหตุการณ์ต่อมาเนี่ยเกิดขึ้นตอนป ห้าตอนนั้นปห้าเนี่ย มีมีผู้ชายคนหนึ่งมาแกล้งผมเช่นเดียวกันไม่ใช่คนไม่ใช่คนคนคนในกับคนบนเหนือนะแต่เป็นคนที่แกล้งผมแกล้งเอาสติกเกอร์อะครับสติกเกอร์ที่เป็นอะไรที่เป็นสติกเกอร์อะไรนะ อะไรอะเขาเรียกว่าอะไรอะสติกเกอร์นี่แหละมาพันปากผมครับ มาปิดปากผมผมพูดไม่ได้ผมก็เลยฟ้องครู ฟ้องครูว่ามีคนปิดปากผมมีคนปิดปากผมแบบแบบนี้เลยอืมอืมอืมแบบอะไรอะไรแบบนี้เลยฮะโอ้โหโหน่าสงสารเลยชีวิต ส่วนเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์สุดท้ายก็คือเหตุการณ์ที่ผมติดสูติดรอ ในวิชาคณิตตอนนั้นคือไม่ส่งงาน นะครับผมก็เลยผมพอผมรู้ว่าผมติดศูนย์ติดรอผมก็เลยวิ่งไปส่งงานเลยแล้วก็วิ่งทำงานแก้งานแก้ศูนย์แก้รออะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็รอด
อื
อืม
ม ผมขอถามได้ไหมครับในเมื่ออยู่กรุงเทพ
แต่แต่ แต่ผมเกิดที่ลอสลอสแอนเจลิส
อ๋อโอเคครับ ในเมื่อคุณอยู่กรุงเทพ คุณจะคุณจะรู้จักสถานที่เหล่านี้ไหม เดี๋ยวผมถาม
อ่า
เดี๋ยวระหว่างนี้ให้คุณดวะสัมภาษณ์ไปก่อนหนึ่งข้อ
อ๋อนะครับผมอาคารนี้ชื่อว่ามาริโนไม่ใช่เลย
สถานที่นะครับ
อยากแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
จะ คงจะต้องถามเลยว่าคุณเคยไปเที่ยวไหม เคยแน่ๆเลยครับไปเที่ยวในแต่ละครั้งก็สนุกครับเคยไปเพชรบุรีกับกรุงเทพนี่แหละครับก็คือเสาชิงช้าครับเออ ผมผม แม้แม้ผมจะไปแค่ที่เดียวผมก็รู้สถานที่ หมดเลยครับอ่าฮะ นี่คือถามนี่คือคำถามนะครับนี่คือคำถาม
อ่า โอเคครับ
นี่คือนี่คือคำถามของผมนี้นะครับเอามาเลยครับ
ฟังกติกาก่อนที่จะตอบคำถาม ในหนึ่งภาพจะมีคำถามอยู่ทั้งหมด
นะฮะขออนุญาตนะฮะรายการนี้ไม่ใช่รายการเกมโชว์ครับผมเสนอหน้าตอบคำถาม
เดี๋ยวเนี่ยอันนี้ ไม่ไม่อันนี้สัมภาษณ์สัมภาษณ์เชิงท่องเที่ยว
อ๋อ
เป็นแบบทดสอบ
อ่าทดสอบว่าคุณเคยไปหรือไม่ เอาล่ะ กติกา เราจะมีภาพอยู่สามภาพซึ่งให้คุณสุ่มเองสุ่มว่าจะเลือก เบอร์ไหนเบอร์หนึ่งสองหรือสามเมื่อเลือกเบอร์แล้วก็จะมีคำถามพร้อมกับภาพซึ่งหนึ่งภาพมีสองคำถามคือ รู้จักไหมเคยเออไม่ติที่นี่ที่ไหนและเคยไปหรือไม่
อ่า
พร้อมนะครับคุณคุณเลือกเบอร์ไหนก่อนครับ
เออเบอร์ขอเบอร์หนึ่งก่อนนะครับ
เบอร์หนึ่งใช่ไหมครับได้เลย เบอร์หนึ่งก็คือ นี่คืออะไร
โอ้โหอันนี้ผมว่าน่าจะง่ายมากตรงนี้เนี่ยเคยไปตรงนี้ไม่เคยไปแต่ผมรู้ครับเยาวราช
อ่าโอเคถูกต้อง
เยาวราช ภาพนี้ภาพนี้ภาพนี้ผมก็ดูว่าแกแก้จนนะฮะโอ้โห
อ่ะ อ่ะ ให้เลือก
ก็ก็ ว่าประมาณนี้ใช่ไหมเออ
โอเค สองสองกับสามแล้วคนเลือกเบอร์ไหน
เดี๋ยวนะเคเบครับคุณเคเบ
เออใช่แค่แบบเบอร์สองกับเบอร์สามเลือกอะไร
อ่า เบอร์เบอร์สามก็ได้ครับ
โอเคเบอร์สาม คุณรู้จักที่นี่ไหม
โอ้ผมรู้แล้วครับว่าที่ไหนศาลาว่าการกรุงเทพไง
โอ
คุณ
้
คุณแกแบคุณเก่งมาก
ถูกต้องแล้วคุณเคยไปไหม
เออไม่เคยครับแต่ผมเคยเห็นรู้แน่ๆว่าที่นี่อยู่ใกล้อยู่ใกล้ๆกับเสาชิงช้าผมเห็นเอ๊ะเสาชิงช้า ผมไม่เคยเห็นผมไม่เคยไปที่นี่นะแต่ว่าเคยเห็นตรงเสาชิงช้าตอนที่ผมเคยไปเสาชิงช้าเห็นแบบนี้
โอ้
เลย
โอเค เอ่อตอนนี้เหลือแค่เบอร์สองเลยนะครับ แต่จะบอก
เออเบอร์เบอร์สองครับเบอร์สองเบอร์สอง
นะ ก่อนก่อนที่จะไปเบอร์สองขอถามนิดหนึ่ง ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครคนปัจจุบันคือใคร
โอ้โห ท่านชัชชาติโอ้
เก่งมาก มา
คุณแคแบร์คุณ
มาดูภาพ
คุณแคแบร์คุณตามรอยผมเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าผมก็รู้ทุกอย่างเหมือนกันเออ
มาดูภาพสุดท้ายนี่คุณรู้จักที่นี่ไหม
เออดูแล้วครับพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทครับ
อ่าเดี๋ยว
สร้างขึ้นสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้าใช่ไหมคุณนวลใช่ครับ
เดี๋ยวอันนี้สถานที่อันนี้ผมถามเป็นสถานที่ไม่ใช่ว่าอ่า
ใช่
แบบพระที่นั่งอันนี้ไม่ใช่นะ
อัน นี้อันนี้อันนี้ข้อคืออันนี้คือข้อมูลครับอันนี้คือข้อมูล
อ๋อ อันนี้คือ
ข้อมูลก็คือสร้างในสมัยรัชกาลที่ห้า
อ๋ออันนี้คือพระบรมมหาราชวังใช่ไหม
อืม อ่าตรงนี้ใช่ครับเอ่อสร้างในรัชกาลที่หนึ่งโอ้โห
เออ แล้ว
นะฮะ
เออคุณเคยไป
คุณก็รู้บริษัทตามผมเลยว่างั้น
อ่า
อืมครับอ่ะ
แล้วคุณเคยไปหรือเปล่า
ฮะที่ไหนอ่ะ
ที่พระบรม
ที่ไหนอ่ะ
พระบรมมหาราชวังคุณเคยไปหรือไม่
ไม่ไม่เคยอะครับ เออ
อ้าว ได้ไงสักวันก็ได้ไป
สมงก็ไม่เคยนะแต่ว่าแต่ว่าเคยไปสนามหลวง เออเคยไปสนามหลวง
อู้สนามหลวงโอเค
แต่ผมแต่ผมในฐานะพิธีกรเคยไปสนามหลวงครับ ก็ก็หลายก็หลายครั้งอยู่ที่มีการรับเสด็จที่มีการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอเค ครับ
อ้าว
ผม ผมขอถามนิดนึงหน่อยได้ไหมครับ
ผมว่า อ่าได้เลยครับได้เลยครับได้เลย
เออคุณแค่แบบรู้รู้จักสถานที่ในกระทรวงต่างๆไหม
เออจะรู้จักแค่กระทรวงกลาโหมอะครับ
อ๋อ โอเคโอเค
เคยเคยผ่าน
ไม่ต้องห่วงเพราะผมจะช่วย
เคยเห็น
เอาล่ะ เราจะมีเราจะมีให้เลือกอยู่ สามภาพเช่นเดิม
โอ
ซึ่ง้
ภาพกระทรวงนี้ผมไม่ค่อยสถานที่ของกระทรวงนี้คือไม่เคยรู้ไม่ค่อยรู้เลย
ซึ่งใน อ่าแต่ว่าผมเลือกแบบง่ายแน่นอน ง่ายจริง
อ่าบอกข้อมูลง่ายๆนะแต่ไม่รู้จะเดาได้หรือเปล่าเพราะว่าเข้าเพราะว่าเพราะว่าโลโก้กระทรวงอ่ะผมรู้แล้วว่ากระทรวงอะไร
ๆเออ
แต่อาจจะอาจ
อื ม
จะรู้นะแต่ แต่บางทีมันก็ยากไม่ค่อยมีโลแต่บางทีบางที่ไม่ค่อยมีโลโก้ มา
โอเคได้ภาพมาแล้ว แต่ก่อนอื่น
มา
อ่าแป๊บเลยนะครับเดี๋ยวระหว่างนี้ให้สัมภาษณ์ไปก่อนผมจะไปเตรียม
อ่า
ผมจะไปเตรียมไปแล้วแป๊บนึง
ผมว่าผมอ่ะระหว่างที่ให้คุณมีเตรียมผมมีอีกหนึ่งคำถามสุดท้ายก่อนที่จะพักเบรกถามหน่อยว่า ชอบกระทรวงไหนมากที่สุด โอ้โห ต้อง กลาโหมสิครับผมเพราะว่าพ่อผมเนี่ยพ่อผมเป็นทหารมั้งเออนั่นแหละทหารมันจะมั้งทำไมครับทหารก็ก็ทหารจริงๆไงเออ เอ้าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงที่สองจะมาจะมาเล่นครับอะไรเงี้ยเราจะเป็นแบบเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าแบบทดสอบไม่ใช่เล่นเกมเดี๋ยวกลับมากับผมขุดมาคุยสักครู่เดียวครับ
กลับมาแล้วครับกลับเข้าสู่รายการคนขุดมาคุย
ครับ ช่วงช่วงที่สองนะฮะเอ้าเข้าคำถามเข้าคำถามเลยแต่ก่อนอื่นครับเรามีแบบทดสอบสำหรับคุณเคเบให้ภาพนี้เป็นกระทรวงอะไรมาเริ่มเลย
กติกาก็เหมือนเดิมให้คุณเลือกหมายเลขซึ่งมีสามหมายเลข
ครับ
เช่นเดิม แล้วเราจะมีคำถามอยู่สองคำถามย่อยคือ รู้จักที่นี่คืออะไร และสองรู้จักหรือเคยไปไหม
อ่า
ไม่สิเคยผ่านแหละเคยผ่าน
อ่าเคยผ่านประมาณนี้
อ่ะคุณเลือกรูปภาพได้เลย
อ่าสองครับภาพที่สอง
ภาพภาพสองหรือสามนะ
สอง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 
โอเค
เอาที่
แต่ว่าภาพที่สองภาพมันจะแตกๆนิดนึงนะ
มา ครับ
อ่ะ พร้อมใน สามสองหนึ่ง
เอาภาพแรกครับมาแล้วครับภาพนี้คุณคุณ คุณที่ว่ามันคุณไหมโอ้คุณคุณ รู้สึกว่าจะเคยเห็นอยู่นะในตามภาพต่างๆในพวก Google อะไรอย่างเงี้ยครับอ่าที่กระทรวงกลาโหมเลย
อ่า กระทรวงกลาโหมใช่ไหมงั้นมาเช็คคำตอบกัน ว่าจริงหรือ
เป็นคำตอบที่นี่ไงครับ กระทรวงกลาโหม
โอ้ถูกต้องถูกต้องจริงด้วย
นี่ นี่นะครับเป็นคำตอบที่ถูกต้องนะฮะ
เอาล่ะคุณเลือกภาพไหนระหว่างภาพ สามหรือหนึ่ง
อ่าหนึ่งอ่าหนึ่งก่อนหนึ่งก็ได้ครับ
นี่คืออะไร
โอ้อันนี้อันนี้เคยเห็นแน่ๆคุณว่าคงคุณคุ้นตาและเหมือนจะเคยผ่านด้วย เคยผ่านไปซื้อไปซื้อไปซื้อเคยผ่านไปซื้อของขอตอบว่าทำเนียบรัฐบาลเอ้ยทำเนียบรัฐบาลเอ้ยถูก
เออเก่งมากเคยผ่านอยู่ใช่ไหม
เคยผ่านอยู่เออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมลืมถามว่าเมื่อกี้ลืมถามว่าคุณเคยผ่านกระทรวงกลาโหมไหม
ใช่ฮะ เออก็ก็ไม่เคยผ่านแต่เคยเห็นภาพเออ
อ๋อ
นะ
โอเคโอเคเหลือแค่ภาพที่สามแล้ว
ส่วนผม แค่แบร์ครับ ผมก็
ภาพดี
แค่แบร์ครับแค่แบร์ ผมก็ผมผมก็เคยผ่านครับแต่หนักกว่านั้นเลยก็คือเคยเข้าไปในทำเนียบครับ
โอ
ฮะ
้
ฮะฮะฮะ ตอนนั้นคุณเคแบร์ฮะเลยเหรอใช่ครับผมไม่ ผมวันนั้นผมจำได้ครับ ผมตอนนั้นมันงานวันเด็กปีหกศูนย์นั้นงานวันเด็กปีหกศูนย์ตอนนั้นอาจจะเป็นยุคนายกอ่าตอนนั้นจำได้อยู่ยุคนายกเอ่อปปป ปยนะฮะนายปยนะฮะตอนนั้น
อ๋อ
โอ้โหอย่าอย่าอย่าเดาว่าผมสลิมนะตอนนั้นตอนนั้นบยเป็นนายกอยู่ตอนนั้นได้เข้าไปได้เข้าไปในทำเนียบก็โอ้ก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับผมแล้วก็ได้เข้าไป พอนายกมาปุ๊บผมก็พูดว่าสวัสดีครับผมชื่อนายกครับโอ้โหตอนนั้นตื่นเต้นครับผมก็เลยหลุดพูดคำนี้ไปเลยความจริงแสดงว่าจะความจริงจะใช้ชื่อความจริงผมจะบอกว่าสวัสดีครับผมชื่อชื่อเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะประมาณนี้เลย
อ๋อโอเคครับ
นะครับ แล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ถ่ายรูปกับลุงเออ
เหลือแค่ โอเคเหลือแค่ภาพสุดท้ายแล้ว
โอ้โห คุณนวพลคุณนี่ผมไม่ฉาคุณมากที่คุณได้เข้าไปเออ
ตอนนี้เหลือแค่ภาพสุด
ผมขอเลือกหนึ่งครับเลือกหนึ่ง
อ่าโอเคตอนนี้เหลือภาพสุด ตอนนี้เหลือภาพสุดท้ายแล้ว
ภาพที่หนึ่ง ภาพภาพภาพที่หนึ่งแน่ๆเลยครับมาดูเลย
เกี่ยวข้องกับระบบ ระบบประเทศไทยด้วยนี่ไง
เออเออรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว โอ้ โห เหมือนเห็นโลโก้ของคุณคุณและน่าจะเป็นเอ่อกระทรวง เอ่ออะไรนะศึกษาธิการป่ะ ศึกษาธิการหรือเปล่าศึกษาธิการป่ะ
นะถูกต้องแล้วคุณเคยผ่านไหม
ไม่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 เคยครับไม่เคย
โอเคเดี๋ยวที่เหลือให้นาวะพูดต่อแล้วครับผมจะ
อืมครับผมเออคุณแม่
ไปนอนก่อน
เอกระทรวงศึกษาธิการผมก็เคยผ่านนะแต่ไม่เห็นเป็นอาคารแต่เห็นเป็นรั้ว โอ้ คุณเคแบร์ครับ คุณเคแบร์คุณเคยโดนรังแกจากเพื่อนไหมเคยครับผม เคยเรื่องเคยในตอนมหนึ่งเนี่ยแหละครับ ตอนนั้นมหนึ่งโดนรังแกว่าผม โดนรังแกว่าผมไม่ส่งงานก็คือเหตุการณ์เหตุการณ์นี้มันเป็นเอ้ยไม่ใช่สิรังแกว่าผมเนี่ย รังแกว่าผมเป็นคนไม่ดีความจริงผมเป็นคนดี แต่มันหาว่าผมเป็นคนไม่ดีผมก็เลยฟ้องครูแล้วก็ไอเด็กคนที่หาว่าผมเป็นไอ้นี่ก็ได้ไล่ออกครับโดนไล่ออกมันมีเหตุการณ์เดียวครับ อ๋อเหตุการณ์มันเป็นเหตุการณ์เดียวอะเนาะ นะครับผม อ่านะฮะ สุดท้ายก่อนที่เราจะพักเบรกอีกอีกเบรกหนึ่งเวลาผ่านไปเร็วมากนะฮะ ขอถามหน่อย แค่แบร์คุณชอบรายการเกมโชว์อะไรมากที่สุดในประเทศไทย ชอบชอบชอบรายการที่สุดนะเกมโชว์อะไรอย่างไม่สุด แต่ที่ผมจะถามนี่คือช่องสมมุตินะอ่า เอ่อชอบเวลาละลานรีเทิร์นครับ สนุกมากบะเกมเกมตึงเลยนะบอกไว้ก่อนรายการนี้เกมตึงตึงตึงมันตอนนี้เกมตึงตอนตอนที่สองโดนที่สามโดยประมาณ
โอ้โห นะครับผมผมบอกไว้เองเลยนะว่าเวลาละลารีเทิร์นทุกวันพฤหัสครับผมเวลาสี่ทุ่มสิบนาทีครับผมเปลี่ยนเวลานะบอกก่อนทางดีทีวีครับผม
รายการนี้บอกว่ารายการนี้ก็สนุกนะครับผมก็เป็นพิธีกรคุณแค่อ่าคุณแค่แม่เคยเหมือนคุณแค่แม่เคยไม่เล่นนี่
น่าจะ
ใช่ไหมคุณพล
ไม่ยันน่าจะยังไม่เคยเล่นนะฮะมาแค่ราย
อ่า
มาแค่แนะนำรายการ
อ่าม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 าเขาเรียกว่าอะไรนะ
มาแนะนำรายการสาระลี้ลับนะครับผม
มาแค่อะไรนะ มาแค่มาโปรโมทรายการสาระลี้ลับหรืออะไรว่างั้น อ้อนั้นอันนั้นนี่ไปก็ สาระก็คุณเคแบร์ก็มีผลงานเนาะสาระลี้ลับใช่ไหมครับรายการกับเอ่อความเชื่อเรื่องลี้ลับเรื่องผีอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถติดตามได้อ่ะเดี๋ยวเรา นี้พักพักกันก่อนเดี๋ยวกลับมากับคนขุดมาคุยในช่วงสุดท้ายครับ ช่วงสุดท้ายของคนขุดมาคุยนะครับ คุณเคแบร์ครับคุณมีอะไรจะบอกกับรายการของเราไหมครับ มีครับผมคือรายการนี้เห็นได้ข่าวว่าจะจะไปแล้วเห็นแทนที่ดูรายการอะไรสักอย่างหนึ่งเห็นได้ข่าวครับ เห็นได้ข่าวว่ารายการของเราจะต้องจากไป แบบไม่มีวันกลับ ก็รายการก็คือจะหลุดผังอย่างอย่างเป็นทางการก็ไม่มีอะไรมากครับผมไม่มีอะไรจะพูดเลยรายการนี้ถึงแม้ว่าเป็นรายถือว่าถึงแม้ว่าจะเป็นรายการที่ผมเป็นอีกรายการนึงที่ผมชอบดูนะครับรองรองลงมาจากเวลาละลายเฮิงกับเกมของลับ ก็คือรายการนี้เป็นรายการที่ นะครับทำให้ผมรู้จักแขกรับเชิญอะไรทุกคนได้มากยิ่งพวกมินิพวกเลสอะไรอย่างเงี้ยครับทำให้ผมรู้จัก ครับ ครับคุณมินิมีครับเพราะว่ายังมีเวลาอยู่
อ่ะ รายการเวลาเวลาเดี๋ยวไม่ใช่ละคุณมาคุยเออ จะหลบผังแล้วก็
ครับ
ใจจริงก็อยากสัมภาษณ์คนอื่นอีกเยอะแต่ว่าเนื่องด้วยเวลา เท่ากับความไม่พร้อม
อ่า
อ่ะ อ่ะดังนั้นผมผมก็
นะครับ
ขออำลาโดยเทปสุดท้ายก็คือ เป็นเทปรวมเทปรวม
วันนี้เลย เทปรวมเทปรวมเราจะเทปรวมเทปรวมเทปหน้าครับผมคุณเคแบร์ครับ
เทปรวมสัปดาห์หน้าสองวันครับผม
สองวันเลย
อ่าใช่ครับ
เคแบร์ครับ ในวันอาทิตย์คุณเคแบร์ครับ ผมอยากจะบอกคุณว่าคุณเคแบร์เนี่ยเป็นแขกรับเชิญคนสุดท้ายของรายการนี้มีอะไรจะบอกไหมครับกับคุณผู้ชมไหมครับ ก็เป็นแขกรับเชิญครั้งสุดท้ายก็รู้สึกดีใจได้ตื่นเต้นที่ที่ได้มาร่วมรายการนี้ขอบคุณแขกรับเชิญมินิเรสหรือคนอื่นๆที่มาร่วมรายการของเรา อย่างคนขุดมาคุยอย่างเงี้ยนะครับแล้วผมก็เป็นเจ้าของรายการด้วยผมสัญญาว่านะครับรายการของเราก็จะปรับปรุงพัฒนาต่อไปในฐานะเจ้าของรายการอย่าลืมนะรายการไม่ได้หายไปเดี๋ยวจะมีซีซั่นหน้าซีซั่นที่สองแต่ไม่รู้จะมาเวลาไหนเราจะตามไปเร็วนี้นะครับ
อ่าครับ
ขอบคุณคุณเคเปมากเลยครับ สัปดาห์หน้า
แล้วก็
จะเป็นสองเทปสุดท้ายของคุณมาคุยของคุณคุณมาคุยก็จะเป็นการรวมเทปความประทับใจเกี่ยวกับรายการวันนี้ และในสัปดาห์หน้าครับ จะเป็นหลังจากเทปนี้เออหลังจากเทปนี้สองเทปนี้ จะเป็นรายการจบ ให้ทายว่าเป็นรายการ
เรายังไม่บอกนะครับผมเดี๋ยว ค่อยบอก
ให้ทายว่าเป็นรายการอะไร
อืม
อืมน่า
ราชาปา
ทำไม
จะไป
ปาเก
มี
ไม่ก็เกมโชว์ครับอ่าถ้าเกมโชว์
keyword มีไหมครับผม มี keyword ไหมครับ
แต่จะเป็นรายการเกี่ยวเกมโชว์เกี่ยวกับอะไรนั้น รอดูอย่างเดียวสำหรับวันนี้นะครับรายการของคุณของเราไปก่อนพบกันใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เออไม่ได้พบกันแล้วนี่ เราพบกันอีกทีพบกันอีกทีหน้าเลยครับ
สัปดาห์หน้าอีกครั้งหนึ่ง
สัปสัป และสัปดาห์หน้าก็จะเจอพวกและสัปดาห์หลังจากเทปสองเทปนี้ก็จะเจอกับผม อันนี้แน่นะรายการรายการใหม่ของเราไอโฟนกับผมจะเป็นพิธีกรแต่ไม่รู้จะเป็นรายการเกมโชว์เกี่ยวกับอะไรตอนติดตามได้เลยครับสำหรับวันนี้รายการรายการของเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ อ่านะครับ
ลาก่อนลาตรีสวัสดิ์
ไปแล้วครับราตรีสวัสดิ์ครับเฮ้ยไม่ใช่อรุณสวัสดิ์ครับ
ไปนอนก่อนนะครับ
เฮ้ย